<laughs> ได้บุญหลายเนาะ ได้บุญหลายคนอยู่ที่หลังเนี่ยได้บุญหลาย ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เอ่อหลวงตาท่านก็ออกจาริกจากวัดโพธิ์สว่างแล้วนะครับกำลังมุ่งหน้าธุดงค์สู่อำเภอ วังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่เส้นถนนหมายเลขยี่สิบเอ็ด แล้วก็มาดูบรรยากาศของพี่น้องเอ่อชาวบ้านบ้านกกโพเนาะ วัดโพสว่างดูเนี่ยสะพานบุญทุกคน ขยันขันแข็ง ก็กำลังเก็บ สิ่งของในบริเวณที่ กลุ่มเขาเรียกอะไรกลุ่มบุญเนาะ ที่มาทำเมื่อคืน ทีนี้ผมจะดู วันก่อนที่ผมรับปากว่าจะให้ดูอะไรนะครับมี กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะครับที่ อยู่เบื้องหน้ากับเบื้องหลังวันนี้จะให้ไปดูเบื้องหลังนะครับเนี่ย วันก่อนที่ผมรับปากท่านผู้ชมว่าจะให้ดู เอ่อเก็บบรรยากาศในคนนี้นะครับทั้งสองท่านนี้ อีกท่านหนึ่งเป็นผู้รองผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับอยู่กรุงเทพ นะครับท่านมีเวลาแล้วก็พร้อมกับ คู่ เขาเรียกว่าคู่บุญท่านเนาะมาร่วมบุญด้วยกันคุณผู้ชายนะครับ เนี่ยเตรียมอุปกรณ์สัมภาระนี้มาจาก ซื้อมาจากร้านค้าเตรียมมาในรถของท่านเรียบร้อยเลยนะครับเนี่ยนะในคันนี้ มาจากกรุงเทพนะครับนี่ท่านเตรียมทำอะไรครับนี่หลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะครับก็ มาดูเรื่อง ห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะครับ ทำความสะอาดนะครับ ห้องปลดทุกข์นะก็จะได้หายทุกข์ ก็ให้ดู ที่ กลุ่มหนึ่งที่ท่านเป็นสะพานบุญนะครับ <coughs> นะฮะ อันนี้ก็เป็นสะพานบุญนะครับพี่น้องดูนะนี่ท่าน ไม่ต้องการอะไรมากมายแค่จุดประสงค์มาเท่านี้เองเพื่อเป็นบุญนะ ผมว่าหลายๆคนที่มีมีโอกาสก็ยังมีเวลาแต่บางคนมีเวลาแต่ไม่มีโอกาสนะครับ สิ่งหนึ่งที่ได้ทำ เอ่อ เล็กๆน้อยๆให้กับ กลุ่มคณะของหลวงตาไม่ว่าจะเป็นผู้มาทำบุญไม่ว่าจะเป็นคณะผู้ติดตามนะครับก็ได้มาปลดทุกข์ปลดอะไรตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นความสุขมาเป็นความสุขความภูมิใจนะครับ ในส่วนนั้นที่ที่ท่านมาก็ไม่ใช่มา มาใกล้ๆนะครับมาไกลนะครับจากกรุงเทพจากสมุทรปราการโน่นนะครับ ที่ทำงานท่านอยู่สมุทรปราการที่พักอยู่ในกรุงเทพ เนี่ย สัมภาษณ์คุณผู้ชายก่อนดีกว่านะครับ ขออนุญาต ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับผม
ับ ครับ อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากจังหวัดสมุทรปราการครับผม
มาจากสมุทรปราการนะครับพอดีมืดๆสว่างนิดนึงครับสว่างนิดนึงนะมาจากสมุทรปราการเนาะ
ครับ
ครับมาทำอะไรครับตรงนี้
ก็ มาล้างห้องน้ำก่อน ก่อนหลวงตาจะมาแล้วหลังหลวงหลวงตากลับ
ครับท่านบอกว่ามาล้างห้องน้ำก่อนที่หลวงตาท่านจะมานะเมื่อรู้ว่าวัดที่หลวงตาท่านจะจำวัดวันไหนสลับวันนั้นท่านก็จะมาก่อน
ครับผม
แล้วก็วันนี้ก็คือตอนหลังเนาะหลังที่หลวงตาไปแล้วเนาะ
ครับ กลับแล้วขอล้างต่ออีกทีหนึ่ง
ไปทุดงไปแล้ว ก็อีกทีหนึ่ง
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องสร้างภาระให้กับพระกับเณร
ครับ
ครับ
นี่นะครับวันนี้ก็
ญาติโยมลูกหลาน
ครับ
หลวงตามาจะได้แบบไฟแบบบริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะครับอืมก็
นะครับ ไม่ต้องสร้างปัญหาให้กับวัด
ครับ เป็นจุดเป็นจุดประสงค์แล้วก็ความในใจของท่านนะก็คือก่อนหลวงตามาก็ดูให้เรียบร้อยหลังหลวงตาเสร็จจากผู้ติดตามก็ดีจากคนที่มาทำบุญกุศลก็ดี
ครับ ญาติโยมก็ได้อานิสงส์ไปด้วย
นะครับใช่ก็ได้ที่ส่งไปด้วยนะครับเนี่ยคือคือเอ่อ จิตใจเราอยากทำจิตใจท่านอยากจะทำเท่านี้นะครับให้มันบริสุทธิ์ให้ทุกอย่าง
ครับ ครับ
งดงามให้ทุกอย่างสะอาดให้อย่างบริสุทธิ์นะครับ ก็นี่มาจากสมุทรปราการเลย
ครับผม
มากี่วันแล้วครับ
ออกมาวันนี้วันที่เจ็ดแล้วครับ
มาวันนี้วันที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมดูนะมาวันนี้วันที่เจ็ดนะครับวันที่เจ็ด เจ็ดวันหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับจากกรุงเทพจากสมุทรปราการนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับนี่คือจังหวัดเลยอำเภอ เขตอำเภอภูเรือนะครับเขตอำเภอภูเรือจังหวัดเลยแล้ว ชายแดนของประเทศไทยเหมือนกันนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับท่านก็เดินทางไปแล้วตั้งใจจะอยู่กี่วันครับเนี่ย
ก็อยู่ตามกำลังที่มีอยู่ก็จะตามหลวงตาไปเรื่อยๆครับ
ตามไปเรื่อยตามกำลังนะครับท่านบอกนะครับก็เนี่ยคือ คือสายสายบุญนะครับสายบุญโดยโดยไม่ได้มีการนัดหมายอะไรกันเลยอยากจะมาก็มาอยากจะทำก็ทำนะครับ
ยึดยึดถือคำหลวงตาทำที่ทำได้นะครับ
ยึดถือทำคำที่หลวงตาบอกไว้ว่าทำในสิ่งที่เราทำได้เนาะ
ทำได้ครับ
อืมทำได้เท่าที่เราทำได้
ครับทำได้ทำได้อย่าไปฝืน
นะครับ ครับ อย่าไปฝืนท่านบอก
ครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างเช่นตังมาหมดก็กลับบ้านนะเงี้ย
ต่างมาบอกว่ากลับบ้านนะเหมือน
<laughs> ไม่ต้องสร้างภาระให้ใคร
ก็ เหมือนกับผมนะ ผมก็บอกตังค่าน้ำมันหมดเมื่อไหร่ผมก็กลับบ้าน
ครับ <laughs> ไม่สร้างภาระให้ใครครับ
แล้วเรากินข้าวก้นบาตร
เพราะลูกศิษย์ลูกหลวงตานี่ไม่รับเงินไม่รับไม่รับปัจจัยอยู่แล้ว
ใช่ ครับเราเราอยู่แบบนี้นะครับสมถะสบายสบายกินข้าววัดนอนวัด
ครับ กินข้าววัดนอนวัด ครับ
นะ บางที ถ้าพื้นที่ไม่พอแล้วก็นอนบนรถ
อ่าครับนอนบนรถ
อ่านี่ท่านก็นอนบนรถของท่านนะเนี่ย
ตลอดครับ
นะเพราะมันเป็นภาระอยู่ง่ายกินง่ายนะอยู่ง่ายกินง่าย
ครับครับกินข้าววัดครับ
ครับ
ครับผม
ก็ขอทุกท่านที่ดูคลิปนี้นะครับได้อนุโมทนาบุญกับทั้งสองท่าน
ครับ
คู่บารมีนะครับมาด้วยกันนะครับท่านมาได้สองคนนะครับ
ครับผม
ขออนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับพี่นะสาธุครับ
ครับผมครับ ครับ
คนโน้นก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ช่วยกันนะสองท่านนี้ครับพี่น้องเป็นสะพานบุญเราเห็นแล้วก็เป็นภาพที่บางคนนึกไม่ออกนึกไม่ถึง คาดไม่ถึงนะครับ ก็ให้ทุกท่านได้ดูนะครับถ้ามีโอกาสบางคนมีโอกาสแต่ไม่มีเวลานะครับบางคนมีเวลาแต่มีโอกาสอย่างที่ผมว่านะครับ ก็ถือตรงนี้นะครับว่าเป็นเป็นบุญที่สามารถที่ทุกคนทำได้นะ ก็ ให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาว เนี่ยแหละครับท่านที่มาจากสมุทรปราการท่านนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น คุณแม่ครัวประจำบ้าน ประจำบ้านกกโพนี่ครับตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะครับ ได้กินข้าวหรือยังครับนี่วันนี้ ฮะยังไม่ได้กินข้าวเลยดิเนี่ย กินอยู่บ้านนู้นนะ เอาเนาะเห็นบ่เพิ่นกินอยู่บ้านเพิ่นว่า ทำ อันนี้ก็เป็นโรงครัวนะครับ ให้มาดูสถานที่หลับที่นอนกันก่อน นี่อันนี้ก็ระหว่างเตรียมการอุปกรณ์ของ สัมภาระของใช้บางอย่างของหลวงตานะครับขึ้นรถ ตามหลังไป มาก่อนกลับที่หลัง นี่นะครับเรานอนตรงบริเวณนี้นะครับเมื่อคืนนี้นอนนี้ นอนตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโรงครัวนะครับอยู่ง่ายกินง่ายครับท่านผู้ชม ง่ายๆนี่ แม่ครัวอสมนะครับต้อนรับสงสัยได้บุญเยอะ นะขอแบ่งบ้างเนอะ สาธุบุญด้วยสาธุนี่ท่านก็แบ่งบุญให้ผมแล้วผมก็ได้บุญแล้วสบายใจก่อนกลับไปหาหลวงตาครับ ครับพี่น้องที่ดูช่องนี้ก็อย่าลืมนะครับอนุโมทนาบุญกับพี่น้องชาวบ้านกกโพหน่อยเด้ออำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับสาธุครับ